โอเค four Eve ก็เพิ่งปล่อย behind the scene ของเพลง Let Me Know ชอบเพลงนี้มากของน้อง อยากดูอยาก react โอเค นั้นเราก็ไปดูกัน
สวัสดีค่ะ แอมอัจฉริยาค่ะ เป็นโปรดิวเซอร์ของเพลงคิดคิดของ
แอมอัจฉริยา
โฟร์ อีฟ ค่ะ ร่วมกับพี่ชลทัศน์ด้วยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะเราอยากจะทำเพลงที่
อ๋อพี่คนนี้เป็นคน เขียนเพลงให้น้อง
สวยๆ หวานๆ ให้ โฟร์ อีฟ เพลงนึง
เพลง Let Me Know
ก็เลยคิดว่า เฮ้ย เราเอาเป็นเรื่องของการที่เราบอกคนคนนึงว่า เอ๊ะ เราคิดตรงกันหรือเปล่า ถ้าเกิดคิดตรงกันนะ ก็ให้เขาบอกมา เราอยากให้เพลงเนี้ย
ความหมายดีนะ
ฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นความสวยที่มีความเซ็กซี่อยู่ในนั้นค่ะ
พี่เขาเขียนเพลงเพราะชอบมากเพลง Let Me Know เนี่ย
ค่ะ
น้องอาอาย
ที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกันคิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง
วันนี้ก็มาอัดเพลงคิดคิดนะคะโอ้ตอนที่ได้ยิน demo เพลงนี้คือ oh my god นี่มันเพลงอะไรกันครับเนี่ยทำไมมันถึงเพราะขนาดนี้
คิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน
แล้วก็เนื้อหาเพลงคือเข้าใจง่ายมาก
ขอขอทำอย่างนี้อีกที เอ่อ ยั่วๆ
โอเคค่ะ
ที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกันคิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทัน
เสียงเพราะมากชอบมาก
เสียงแหบนิดนึงอ่ะ
คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียวคิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทัน
Baby let me know now
ขาลงไปนิดนึงอะไม่รู้ว่า เรียกไม่รู้เรียกว่าอะไร
อยากเป็น member
อะไรนะ
เอายั่ว
ลับของวงโฟร์อีฟ
ขาจริตมั้ย
มาก
ๆอยาก
คิดฉันคิดว่าไม่มันก็คงจะไม่ทัน
ยั่วสุดๆ ได้หรือเปล่า
โอเค
คิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทันถ้าเธอรู้สึกแบบฉันให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า
อุ๊ย เธอพูดแบบอย่างนี้ดีไหมมี
ถ้าเธอรู้สึกแบบฉันให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า
เออประมาณนั้น
โอเคให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า
ก็เสียงน้องแบบว่าสวย
เฮ้ย คนนี้สวยมากเนาะ
สวยมาก
ได้แล้ว ก็เหลือตรงท่อนบิด ตรงนี้ทำเสียงแบบ main vocal นะ
Just say you love me, say you need me ให้หัวใจคุยกันนาทีนี้
นาทีนี
Just say you love me, say you need me ให้หัวใจคุยกันนาทีนี้
้ น้องตัวเล็กแต่เสียงสูงมาก
ยากมากค่ะทุกคน แต่ว่าพี่แอมก็คือปล่อยให้เราทำตามใจตัวเอง ซึ่งการที่พี่แอมทำอย่างนี้ ไออะก็ไม่พอใจเลยสักอัน <laughs> อาไอก็อัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจจริงๆอะ
Let me know now ว่าใจเราไม่ต่างกัน
ภูมิใจแทนพ่อแม่น้อง
ไม่ไม่ลงห่างไม่ลงนะ
Baby
เมื่อกี้เสียงแหบ
now ว่าใจเราไม่ต่างกัน
เก่งมากอะอาย
ช่วยพี่แอมน้องเก่งมาก
เย้
ตอนแรกก็เกรงนะ ถึงเราจะเจอพี่แอมบ่อยแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอใน part การทำงานสักเท่าไหร่ ยังแบบจับทางไม่ค่อยได้เท่าไหร่ช่วงแรกๆซึ่งก็รับรู้แล้วค่ะว่า เป็นการร้องเพลงแบบยั่วๆ
Hard to try in my mind ไม่อยากจะเจ็บอย่ามัวแต่เก็บ to show me how
อา
อาโจลองมา
เป็น
อุ้ยกดดันเหมือนกันนะเนี่ยป้า
โจ เป็น
เอาที่อยากร้องมาร้องให้ฟัง
เอาที่อยากเล่าเอาละ
คิดอะไรฉันว่าคงไม่ใช่เรื่อง
You know it's hard to try to keep it in my mind ไม่อยากจะเจ็บอย่ามัวแต่เก็บ to show me how you feel inside
ถ้าไม่พูดออกมา
อันนี้สำเนียงมันน้อยไปหน่อย
โอเค
จะจะเนี่ย
โอเคสำเนียงโอเคได้ค่ะ คือชอบชอบท่อนแรปตั้งแต่ตอนฟัง demo แล้วเราก็เลยแบบทำออกมาในแบบ way ของเรา
ถ้าเธอจะบอกไม่คิดอะไรฉันว่าคงไม่ใช่เรื่อง
You know it's hard to try to keep it in my mind ไม่อยากจะเจ็บอย่ามัวแต่เก็บ to show me how you feel inside
นี่พอชนนั่งแล้วแบบร้องได้
เฮ้ย
อะไรฉันว่าคงไม่ใช่เรื่อง
You know it's hard to try to keep it in my mind ไม่อยากจะเจ็บอย่ามัวแต่เก็บ to show me how you feel inside
ถ้าไม่พูดออก
โอ้ย
เบาเบาลง
นั่นแหละมา
คิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน
เอาเลย เป็นคนสวยนะ
โอเคเป็นคนสวย
อยู่แล้ว
น้องโจรินสวยอยู่แล้วค่ะ
แค่เธอที่รอที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง
ครึ่งหน้าพอมากครึ่งหลังมันเหนื่อยนิดๆงั้นเอาครึ่งหลังใหม่เอาครึ่งหน้า
โอเคค่ะ
คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียว คิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทัน
บอกมาก็ได้
Baby let me baby let me know Baby let me know now
Baby let me know now.
ไม่ต่าง Baby let me know now ว่าใจเราไม่ต่างกันคิดฉัน
เพิ่ม dynamic หนักเบาอีกนิดนึงแบบเหมือนว่าตอนนี้มันมันเหมือน
ทำหน้าทำตาโจลินต้องยึกคอ
<laughs>
โอเค
No now
No <laughs> โอ้ยแม่รู้อ่ะ ตอนไหนเพลงก็ feel พี่แอมเลยพี่แอมก็แบบเอา feel โจเลยอยากได้แบบยึกคออยากได้แบบจริตแบบโจลินเลยเอาเป็นโจลินใส่มาเลยขอแบบเก่งอะไรเงี้ยเราก็แบบหนูไม่เก่งขนาดนั้นค่ะแม่
หนูเก่งจะเจรินหนูเก่งมาก
ฉันว่าคงจะไม่ต่าง Baby let me know now
Baby let me know now.
พอ เข้าจังหวะแล้วมันงงปะ
เออทำไมวะ
เปิดแต่นอมแม้ลองดู
Baby let me Baby let me know now คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง Baby let me know now
เพราะมาก
เย้
เราเป็นนักร้องไร้ดนตรี
Yeah.
เฮ้ยเฮ้ยฉายาเหรอฉายาใหม่
โจลินมีตรงไหนอีก
ท่อน bridge
ลึกๆที่เธอเก็บอยู่ในหัวใจ
Say you love me, just say you need me.
ขอ แบบมีลมผสมหน่อย
ลึกๆที่เธอเก็บอยู่ในหัวใจ คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียว
ต้องทำมือยกตัวฟิลมันจะมา
คิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทัน
ไม่ดี ดีมาก ได้
เย้
เย
แล้ว
้
ขอบคุณค่ะ คือตอนแรกที่ฟังก็คือชอบเพลงมาก คือเพลงมันแบบติดหูอะ โฟร์ อีฟ ไม่ได้ปล่อยเพลงช้านานแล้วนะ แล้วก็เพลงนี้มันแอบแบบลิงก์กับเพลงก่อนหน้านั้นที่เราเพิ่งปล่อยไปด้วย แล้วก็เต็มที่ค่ะ สนุกดี
อยากรู้เลยว่าเพลงใช่อีกเพลงของน้องคืออะไร เพราะว่า React เพลง debut
ทำไมถึงชอบมาไกลกัน
แล้วก็ situationship แล้วก็ Let Me Know
ทำไมต้องทำให้ใจสั่น ทำไมสายตาเธอมีบางอย่างไม่เข้าใจ
ฮันน่า เสียงน้องน่ารักมาก
เราได้ลองเปิดท่อนแรกของเพลงเนี่ยเป็นยังไง
เหมือนแบบ ตุ๊กตาเด็ก
Happy นะต้องทำให้คนรู้สึกอยากฟังต่ออ่ะ
น้อยๆเล็ก
เขินเนาะ
ทำไมถึงชอบมาไกลกัน ทำไมต้องทำให้ใจสั่น ทำไมสายตาเธอมีบางอย่าง
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
โอ้ยเพราะมากมันเพราะมากอันนั้นอะอันนั้นมันเกินเหตุ
ใช่พี่แอมมันเพราะ
ที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน
ชอบเสียงน้อง
คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง
เสียง มันเบาบางแต่ว่าสวย
โคตรเพราะเลยอ่ะมัน
ขอบคุณค่ะ กันคิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียว คิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทัน
โคตรน่ารักเลยอ่ะ เพราะมาก ฮันน่าเธอเกิดมาเพื่อร้องเพลงนี้
ว้า
ท่อนบิดเลยนะ
แค่กระซิบเบาๆถึงความรู้สึก
อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารัก ขอกระซิบแบบกระซิบ
กระซิบกระซิบ
แค่กระซิบเบาๆถึงความ
เออเอาแบบนี้แบบนี้
แค่กระซิบเบาๆถึงความรู้สึก
ขอลองเจาะเบา
ได้ค่ะ แค่กระซิบเบาๆถึงความรู้สึก
ๆอุ้ยหอ ฮันน่าชอบเธอมาก
พี่แอมหนูก็เหมือนกับพี่
Happy มีความสุขมากเพราะว่าพี่แอมแบบอวยแบบชมแบบจนหนูแบบลอยมากทุกคนหนูไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้หนูจะร้องเพลงเพราะขนาดนี้มาก่อน
ลอยเลยแหละ
เราแบบ
เขาชมไม่หยุดเลย
ชอบนะ
ชอบนะคะ ชอบเพลงนี้
เหมาะกับหนูใช่ไหม
น้องฮาน่าน่ารัก่มาก
ที เธอ คิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน
เสียง
คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง
เพลงนี้ดีกว่า
เพราะมาก
Baby let me know now.
ว่าใจ เราไม่ต่าง คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียว คิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทัน
เพราะมาก
ขอบคุณค่ะ งะ
พี่ไม้
ที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง
เอาคิดไหมเอาแค่คิดปะ
เหมือนหรือว่าถ้า ถ้าขอแค่เป็นตรงใช่แค่ตรงได้ไหมแค่คำว่า
คิดแค่
คิดแค่ โอเคค่ะ เดี๋ยวลองดู
คิดแค่
นะ
ค่ะ ที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง
พี่ไม้เป็น leader ของ โฟร์ อีฟ
อ่ะ
ไหมหรือว่าโฟร์
เราข้างหลังได้แล้ว
อีมี leader ไหม
เนาะ
ครับ
เราตรงกัน คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง
ไม่รู้ <laughs> ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อย
Baby let me know now ว่าใจเราไม่ต่างกัน
เอา baby เอา
คิดฉันคิด
กัน รอบตะกี้
baby let me know นี้ไหม
Baby เออเจอแล้วพี่ แอม
Baby let
อ่ะ
อ่ะ
me know
อ่ะอิงมามา
คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง
now.
Baby let me know now ว่าใจเราไม่ต่างกัน
ชอบท่อนนี้มาก
คิดฉันคิด
ดูเก่งดีนะ ดูเก่งดีอันนี้ ทำหน้าแบบเซ็กซี่หน่อย
ครับ
ต้องเซ็กซี่ยั่วๆหน่อย
นึกออกโอเค เธอเรานั้นเป็นแค่เพื่อนกัน เธอเธอนั้นไม่ได้ไว้วาง
อย่างโทนประมาณนี้ก็ดี
feel เนี้ยดี
เธอเธอนั้นไม่ได้ไว้วันเธอเธอนั้นไม่ได้คิดอะไร Baby, could you please tell me why?
เพราะมากอันนี้
ดี
เพราะมากเลยอ่ะ
คำบางคำที่เธอยังเก็บไว้ให้ฉันฟังเธอนะ เธอเธอเองก็รอตลอดมาจะฝืนตัวเองทำไม
เอาจริงนะ four Eve member แต่ละคนร้องเพลงเพราะมากแบบว่า
ใส่กว่านี้เบาๆล่ะ
อ่ะเดี๋ยวหนูลองอยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
เสียง มันแตกต่างกันแต่มารวมกันมันเพราะ
ท่อน bridge เนี่ย เป็นตัวที่แบบท้าทายอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเหมือนมันก็ต้องทำให้คนรู้ว่าท่อนเนี้ยคือท่อน bridge มันต้องมี
แล้วก็
มีน้ำหนักในท่อนนี้นะแต่ว่าก็ต้องไม่แรง
ฟังเพลงของโฟร์อีฟ รู้เลยว่าใครร้องท่อนไหน
เกินอะไรเงี้ย
เพราะเสียงมันมีเอกลักษณ์เอกลักษณ์มาก
เลยอะไรเงี้ยก็บางทีก็ต้องผ่อนก็ต้องเรียนรู้การผ่อน
คำบางคำที่เธอยังเก็บไว้ให้ฉันฟังเธอนะ เธอเธอเองก็รอตลอดมาจะฝืนตัวเองทำไม อะไรนะคะ ลืม อ๋อทำไม
ยากเกิน
จะฝืนตัวเองทำไม
ประมาณนี้ประมาณนี้
งับ
จะทำตัวอย่างนี้ด้วย เออไป
เธอเธอเองก็รอตลอดมาจะฝืนตัวเองทำไม
ดีอ่ะ
ดีครับได้เลยครับ
Baby โอเคอันนี้
มันต้องทำหน้าแบบย่นสุดอ่ะ
Baby Baby let me โอเค
คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่
น่า
Baby, let me know now ว่าใจ
ชอบอ่ะ
อันนี้ดี
เอาไปเลื่อนเลื่อน
ท่อนนี้
เออมันมันไม่ตรง
ของพี่ไมค์ร้อง
perfect เลย
เฮ้ย ไม่เคยทำได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ความยากของเพลงเนี้ยคือการที่จะต้องร้องให้มีการสื่อสารความรู้สึกที่ว่าเหมือนเรากำลังส่ง message เนี้ยไปหาคนที่เราชอบอะค่ะ มันจะมีเรื่องของอารมณ์มากขึ้น ต้องใช้เสียงเล็กเสียงน้อยเสียงลม หรือว่ามีเทคนิคของการ improvise บางอย่างที่แตกต่างจากเพลงแรกนะคะ
สวัสดีฮะ ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Baby, can't you please tell me why?
แม้ไม่พูดออกมาแต่ตาของเธอมันฟ้อง ไม่ต้องฝืนได้ไหมถ้าใจเธอมันเรียกร้อง
ดีนะ
ดีมากขอแบบนี้เป๊ะๆเลยอีกครั้งหนึ่ง
ยากละ โอเค
Baby, can't you please tell me why?
แม้ไม่พูดออกมาแต่ตาของเธอมันฟ้อง ไม่ต้องฝืนได้ไหมถ้าใจเธอมันเรียกร้อง
ดีอ่ะ
ที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน
ชอบเสียงน้องไฟมันเท่
คิดแค่ ไหนฉันว่าคงจะไม่
คล้ายๆกับโจรินเท่คนละแนว
ลองดีเอาอีกแค่เสียงเสียงแหบเยอะไปหน่อย
คนละทาง
อาจจะลดไวบราโต้ลงนิดนึงแค่นั้นเองนอกนั้นดีหมดเลย
โอเคค่ะ
ที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกันคิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง
เฮ้ยเพราะ
อันนี้โอเคครับดีครับ
เพราะอ่ะฝ้ายเดี๋ยวมันจะมีคิดฉันคิดฮุกสุดท้ายมันเปลี่ยนคีย์พี่ฝ้ายมันสูงกว่าแต่ร้องเหมือนเดิมแต่มันสูงขึ้นนิดนึง
ได้ฮะ
คิดฉันคิดว่าไม่คิดไป
เอาใหม่ได้ไหมฮะ
ว่าไม่คิด
พี่ฝ้ายฮุกมันจะประมาณนี้คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียว
ได้ฮะ
คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียวคิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทัน <coughs> คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียวคิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทัน
โอเค
ถ้าเธอรู้สึกแบบฉัน
เออตรงเนี้ยต้องมาหากันว่าถ้าเป็นฝ้ายร้องจะทำเสียงยังไงดี
ท่อนสุดท้ายประโยคเดียวเลยก่อนจบคำมันน่าจะเป็นแบบใกล้จบแล้วแล้วมันท่อนสำคัญอะไรเงี้ยก็เลยแบบเจาะแน่นๆหน่อยอะไรเงี้ย
ถ้าเธอรู้สึกแบบฉัน ถ้า
ถ้าเธ
ถ้าเธอรู้สึกแบบฉัน
เพราะมากเอาแบบนี้เลย
ดี
ถ้าเธอรู้สึกแบบ
เอาใหม่ไม่ได้แล้วเนี่ย
ถ้าเธอรู้สึกถ้าเธอรู้สึกแบบฉัน
ขอบคุณครับ
แล้วเราเคยเจอเหตุการณ์แบบคิดคิดแบบนี้ในชีวิตจริงปะ
มีมีอยู่แล้ว คนเรามันมีแหละ คิดตรงกันอะแต่ไม่พูดนะ แต่มองตากันนะ
สวัสดีค่ะ
น้องพันช์น้องสุดสวยของเรา
ที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกันคิดแค่ไหนฉันว่าเขาจะไม่ต่าง
แถวแถวแรกๆอ่ะดูสวยมากแต่ว่าร้องร้องไปเหมือนลืมดึง slow
โอเค
ที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกันคิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง
นี่โอเคเลยเก่งมาก
คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียวคิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทัน
อันนี้สวยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาผมปิวอีกนิด
โอเค
คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียวคิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทัน
ได้แล้ว
เย้
คนเมื่อกี้บ่อยมากเขาคือใครคะ
พันชี รู้ใช่ไหมว่าไม่ใช่แค่เธอที่รอ
เอาแบบนี้อีกรอบหนึ่ง
รู้ใช่ไหมว่าไม่ใช่แค่เธอที่รอ
วิเคราะห์
เสียงน้องหวาน
เอ่อรู้ รู้
หวานคล้ายกับแฮนนา
รู้ใช่ไหมว่าไม่ใช่แค่เธอที่รอ
สไตล์
บอกว่าใช่ไหมว่าไม่ใช่แค่เธอที่รอ ค้างไปเลยดีไหม
รู้ใช่ไหมว่าไม่ใช่แค่เธอที่รอ
เฮ้ยคนนี้
ให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า
อุ้ยร้องเพราะมาก
พี่แอมคงจะแฮปปี้มาก
ร้องแล้วจบเพราะมาก
ถ้าเธอรู้สึกแบบ ให้หัวใจเธอ
ถ้าเราเป็นนักแต่งเพลงและมีกลุ่มน้องที่มาร้องเพลงของเราถึงเราก็คงจะภูมิใจ
โอ้ยทำไมร้องนี้เพราะจังอะ
มาก
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ซ้อมเหรอหนูซ้อมตรงนี้เยอะเหรอ
ท่อนสุดท้ายเป็นท่อนที่ว้าวมาก เพราะว่าเราปกติอะ เราจะแบบไม่ค่อยได้ร้องเสียงโทนนั้นเลย ได้ใช้โทนเสียงใหม่ๆอึ้งตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าแบบอัดแค่สองเพลงก็คือได้เลยใช่เลย
แล้วก็มันจะมีท่อนฮุกสุดท้ายที่คีย์มันเปลี่ยนขึ้นไปเนาะ
คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียว คิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทัน
เมื่อตอนขึ้นหนูลืม หนูใส่แรงไปหน่อย
คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียว คิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทัน
น่ารักอ่ะเสร็จแล้วเก่งมาก
เย้ขอบคุณค่ะ
ความรู้สึกตอนแรกที่ได้ฟังเพลงเนี้ย เราตีความเลยเพลงเศร้าแน่นอน พอถึงวินาทีที่เข้ามาในห้องอัด พี่แอมบอกว่าพันพี่อยากให้พันเป็น feel ตัวพันคิดแบบเซ็กซี่ที่สุด หนูงงมากพี่แอมหนูแบบเนื้อเพลงมันแบบมันเศร้าไม่ใช่หรออะไรเงี้ยเราตีความมาอย่างเศร้าเลยทีก็ถือว่าดี เพราะว่าเรารู้สึกเราได้เป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ตาออ
ที่เธอ คิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง
เอาขอครึ่งหลังเลยค่ะ คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่างอีกทีข้างหน้าได้แหละ
คิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียว คิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทัน
เพราะอ่ะ ตออมมันจะมีท่อน ที่มันเป็นแบบเนี้ยฮุกสุดท้ายอะค่ะ มันคนละคีย์กัน ลองอันนั้นก่อนไหม
ได้ค่ะ โอเค
คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียว คิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทัน
พออีกแล้วอ่ะ
สึกแบบฉัน
แบบลองหนึ่งรอบ
ได้อะค่ะ
แบบไม่คิดอะไร
โอเคไม่คิดอะไร
คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียว
พี่แอมจะร้องไห้นะเพราะ คนร้องเพราะมาก
คิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทัน
เพราะมากชอบลองเสียงสูงๆหรอ
น่าจะใช่นะอาจจะถนัดเสียงสูง
เออเดี๋ยววันหลังทำคีย์ขึ้นไปอีก
ๆโอ้โห
ไปที่ท่อนแรปใช่ไหม
ทุกอย่างที่เห็นฉันเชื่อ ยังไงก็มากกว่าเพื่อน ถ้าเธอจะบอกไม่คิดอะไรฉันว่าคงไม่ใช่เรื่อง
แต่ออมก็เป็นแรปเปอร์เหมือนกับ
เออมันดูใช่ว่ะ
ได้ร้องท่อนแรปค่ะ
คล้ายกับโจรินนะ
ซึ่งก็เป็นแรปลมๆ คือจริงๆอ่ะเป็นคนชอบร้องแบบอะไรลมๆอ่ะรู้สึกว่ามันสวยอ่ะไม่ไม่ตะโกนดี
ค่ะ อืม
ทุกอย่างที่เห็นฉันเชื่อ ยังไงก็มากกว่าเพื่อน ถ้าเธอจะบอกไม่คิดอะไรฉันว่าคงไม่ใช่เรื่อง
อุ้ยเก่งมากเก่งมากเลยอ่ะ
ถ้าเธอรู้สึกแบบฉัน ให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า
อืมตอนนี้เสียงมันนิ่งมากเลยอาจจะแบบช้าช้ารู้ให้มีหนักเบา
โอเค
พี่แอมอยากให้มีความต่าง เขาก็เลยแนะนำให้เราทำอะไรที่แบบไม่เคยทำอย่างเช่นการแบบการไถ่โน้ตอะไรอย่างเงี้ยอ้อมอาจจะถนัดแบบว่าร้องลมก็จริงแต่ว่าเป็นคนร้องตรงๆ เออ มันก็มีความท้าทาย
ถ้าเธอรู้สึกแบบฉัน ให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า
เฮ้ย พอมาก
เสียงสวยเลย
เพราะมาก
ขอบคุณค่ะ
เออ มันเป็นช่องของเรา มันเข้าทางเราแหละ ก็เลย วันนี้ก็เลยบอกว่าใช้เวลาแบบค่อนข้างเร็วนะคะในห้องอัด
ได้มาร่วมงานกับโฟร์อีฟ
ผมน้องสวยมากเลยอะ
อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากวันแรกของวันที่เหลือที่แบบไม่เจอกันนานมาก น้องๆได้มีพัฒนาการขึ้นแล้วก็โตขึ้นนะคะ น้องๆทำออกมาได้ดีมากเลย เพราะมากแล้วก็มี character ของแต่ละคนด้วยนะคะ อยากให้ลองฟังดูค่ะ
ฝากเพลงคิดคิดก็เราเชื่อว่าเพลงนี้หลายๆคน
อยากฟังเพลงที่พี่แอมแต่งให้น้องโฟร์อีฟ
น่าจะ relate แหละ
เพลง
มันเป็นความรู้สึกที่ทุกคนต้องเคยรู้สึกอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าทุกคนน่าจะอินกับเพลงได้ง่าย
ก่อน อยาก react เลยอะ
กลับมาอีกครั้งนะคะกับเพลง Dramatic ของ โฟร์ อีฟ นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ
ตื่นเต้นดีค่ะ พวกเรา โฟร์ อีฟ ชอบมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบเหมือนกัน
ก็เป็นกลิ่นอายใหม่ๆของ โฟร์ อีฟ อีกแล้ว ใครหลายคนน่าจะคาดหวังแล้วก็ตั้งตารอค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะ เพลงคิดคิดนะคะ เพลงของพวกเรา โฟร์ อีฟ ที่ produce โดยพี่แอมอัจฉริยานะคะ ฝากทุกคนได้ฟังกันเยอะๆนะจ๊ะ
ทุกสตรีมมิ่งเลย
ที่เธอ
คิดว่าใจเราตรงกัน
คิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน
คิดแค่ไหน
คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง Baby let me know now ว่าใจเราไม่ต่างกัน
Baby let me know now เราไม่ต่างกันเสียงสูงไม่ได้
คิ ฉันคิดและไม่คิดไปคนเดียวคิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทั
เสียงน้องอาอายแบบว่า น้องเก่งมาก
นถ้าเธอรู้สึกแบบฉันให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่า โอเค ก็จบไปแล้วกับ reaction ของ behind the scene ของน้อง four Eve คิดคิด Let Me Know ชอบมากสนุกมากน้องเก่งมาก พี่แอมแต่งเพลงเพราะมาก โอเค แค่นี้แหละ ก็มีแต่คำชมให้น้อง บาย.